มื้อนี้ก็สิพาไปแกงบักมี่เนาะค่ะเนาะ เฮาไปหาบักมี่ บักมี่มาหนึ่งหน่วย ใส่บักมี่อ่อนนะจ้า กลับมาฮอดบ้าน เฮาก็มานำหายอดผักขา ผักขาเฮาก็ปลูกไว้ข้างแข้งฮั้วเฮือนเฮาล่ะค่ะ แข้งฮั้วคือหยัง แข้งฮั้วก็คือรั้วบ้าน อยู่บ้านนอกเฮาก็สิเอิ้นแข้งฮั้ว เก็บเอาแต่ยอดมาเลยเด้อจ้า แกงบักมี่ก็จะต้องใส่ผักขา เล็ม เล็ม เล็มหายอด ฝนบ่ทันได้ตก ยอดมันเลยบ่ค่อยงาม บักเขือเคียน้อยค่ะ ขาดบ่ได้เด้อ แกงบักมี่อย่าลืมบักเขือเคีย มะเขือเทศลูกเล็ก ใบผักอีเลิศค่ะ ใบผักอีเลิศ หรือว่าใบชะพลูเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเริ่มแกงด้วยกัน เฮาก็จะโขลกพริกแกง หรือว่าตำเครื่องมันล่ะค่ะ ตำบักพริก บักพริก กระเทียม หัวหอมแดง เอามาตำใส่กันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะเอิ้นว่าพริกแกงบ่ล่ะ ตำนี่ก็ใส่เกลือไปนำค่ะ ใส่เกลือไปนำจักหน่อย เวลาโขลกพริกแกง ขาดบ่ได้กะปิจ้า กะปิ ตำให้ละเอียดจ้า ละเอียดตามความชอบเลยแหม ผู้ใดมักละเอียดก็ตำละเอียดละเอียด พอดีแบบว่าโอก็บ่ค่อยมักละเอียด ก็มักให้มันมีตอนโขลกเขลจักหน่อย บักมี่ที่เฮาหั่นไว้แล้ว เฮาก็จะนำมาลวกไว้ก่อนนะคะ ลวกไว้จักหน่อยก็บ่ต้องลวกโดน นี่เฮาค้างหม้อกำลังสิฮ้อน เฮาก็พริกแกงที่เฮาตำไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปเลย ลงไปในน้ำ ในหม้อ พอน้ำเดือดแล้ว เฮาก็จะใส่เนื้อหมูค่ะ มื้อนี้ได้เนื้อหมู ปกติแล้วเพิ่นก็จะใส่ซี่โครงอ่อนเนาะค่ะเนาะ ซี่โครงอ่อน กระดูกอ่อนจั่งซี้ มื้อนี้บ่มีเนาะค่ะ หาบ่ได้ก็ใส่เนื้อหมู ตามไปด้วยบักเขือเคีย บักเขือเคียเพิ่นก็จะมีรสชาติส้มๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันสิเฮ็ดให้รสชาติกลมกล่อม ตามไปด้วยบักมี่ที่เฮาลวกไว้เมื่อกี้นะคะ บักมี่ลงไป คนจักหน่อย อ้าว ขาดบ่ได้ ผู้ใดขาดได้ก็บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ นี่ บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันขาดชูรสแล้วมันก็บ่แซ่บโลดเด้จ้าพี่น้อง พอเดือดแล้วก็ซิมเบิ่งจ้ะ เนาะ จางจักหน่อยว่าซั่น เติมน้ำปลา โอ้ มันหลายเติบอยู่ <laughs> น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่ใบชะพลูเนาะค่ะเนาะ หรือว่าใบผักอีเลิศเฮาล่ะ มันสิเฮ็ดให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นเด้อค่ะ ใบผักอีเลิศเนี่ยขาดบ่ได้เด้อ ใส่ใบอีเลิศแล้วแซ่บโลด เสร็จแล้วเฮาก็จะตามไปด้วยผักขา ก็คนแหน่ คนให้มันผักมันยุบๆ ผักมันออกรสออกกลิ่นเนาะค่ะเนาะ หอมแล้วเด้นี่ ซิมเบิ่งค่ะบัดนี้ อ้าย น้ำลายแตก ก็จะมาซิมเบิ่ง ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อค่ะ แกงบักมี่ครั้งแรกเลย ครั้งแรกในชีวิตที่เฮ็ด แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้กิน ได้ยินแต่ชื่อเมนูนะคะ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างคือบ่ได้ซื้อ หาเก็บเอานำไฮ่นำนานำข้างเฮือนเฮา ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บักภูเขาเพชรแหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกด